2
สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับเราอยู่กันที่รถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรีครับผม
เต็นท์รถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง 100% เท่านั้น
รบกวนแอดมินเช็คเสียงให้หน่อย
ครับ
จะได้ดูอีกหนึ่งคัน คันที่แล้วห้าที่นั่ง ก็ขายกระเด็นกระโดงเดือง
แต่คันนี้
7ที่นั่ง
เป็นตัวท็อปซันรูฟตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม
2.4 EL ปี 2022 8-9 หมื่นโล สีขาวซันรูฟท็อปสุด
930,000 บาท
ผ่อน 15,000 รถ
นี้ตอนเป็นรถป้ายแดงราคา 1,500,000 ปลายๆ
1,500,000ผมตั้งไงนะ
939
95 โอ้โห
หายไป 600,000
หายไป600,000นะผมบอกเลยนะหายไป600,000ผมบอกคุ้ม
แล้วท่านได้ CRV
ครับ
ได้ 7 ที่นั่ง
ครับ
ตัวท็อปหลังคาซันรูฟเลนวอสแม็กลายใหม่รถเจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเข้าศูนย์
ครับ
Honda ตลอดทุกระยะ
ครับ
อยู่ตรงไหนก็ซื้อได้ผมมีเจ้าหน้าที่บริการไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านจัดส่งฟรีโดยรถสไลด์ทั่วประเทศถ้าไม่สวย
ไม่ต้องรับรถ
แค่นั้นเองแถมได้ปะ
เครดิตดีฟรีดาวได้เลยนะเครดิตดีไม่แท็กซิ่งผมฟรีดาวให้ผ่อน
อ่ะ
15,000 กว่าบาท ค่าจัดไฟแนนซ์บวกค่าโอนประมาณ 10,000 บาทผมฟรีให้ไม่บวกในยอดจัด ซื้อเงินสด939ไม่มีแวต มัดจำ 30,000 ส่วนที่เหลือรับ 900,000 กับ 9,000 หน้าบ้าน ไม่สวยไม่ต้องรับรถ ประกันประเภทหนึ่งผมซื้อให้ไม่เอาไปรวมในยอดจัดไม่บวกดอกเบี้ย ยางคันนี้ไม่ต้องดูเอายางใหม่ไปใช้ปี 2024 เท่านั้น warranty ซ่อมศูนย์ Honda 1 ปีได้ 10,000 โลหาศูนย์ Honda ใกล้บ้านท่าน service อยู่ในรับประกัน บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงยางแตกแบตเสื่อมสตาร์ทไม่ติดมี call center ดูแล 24 ชั่วโมงมีรถสไลด์ฟรีภายในจังหวัดเสียเชียงใหม่ สไลด์ฟรีเชียงใหม่
ถูกต้อง
อยู่สงขลาสไลด์ฟรีในสงขลา
ครับ
น้ำมันเต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถ 5,000 บาทผมฟรีให้
ครับผม
ลูกค้าอยู่1,000 โล800 โล500 โลผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นขออนุญาตฝากเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรโอ๊ตครับ 094-999-1941 ครับ
เบอร์อาร์ตครับ 094-999-4919 โอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรีที่แรกและที่เดียวที่มีใบรับรองตัวถังและเลขไมล์ออกให้รถไม่สวย รถมีชนหนักแต่ต่อตัวถังน้ำท่วมผมรับซื้อคืนจ่ายค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 สบายสบาย
เหมือนเดิม 2.4 EL Minor Change ตัวสุดท้าย 7 ที่นั่งเครื่องยนต์เบนซิน 89,000 กิโลหลังคา panoramic หลังคา panoramic glass roof lane wash แม็กลายใหม่เข้าศูนย์ทุกระยะสีขาวมุกสวยสวยไปดูกัน โอ้โหดูไฟหน้าดิ ไฟหน้าแบบ Full LED นะครับไฟ multi-reflector นี่วิ่งวิ่งแบบนี้ สปอตไลท์ก็เป็น LED ตัดปัญหาเรื่องการขาดอะไรไปได้เลยนะครับ กระจังหน้าตัวนี้ เป็นกระจังหน้าตัวใหม่ Minor Change สีดำ High Gloss นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมแตกต่างจากตัวปกติยังไง
กันชนนะป้ายไม่ให้นะครับป้ายขอถอดคืนเจ้าของแล้วผมจดใหม่ให้ รถสวยเฮ้ยทำไม อ๋อโอเคตกใจ 89,000 โล 939 2.4 EL ท็อปสุดโอ้โห ห้องเครื่องชัดนะชัดนี่คืออะไรรอยแต้มสีต่างๆยังคงมีชัดอยู่เหมือนเดิมดูดิ เพราะว่าอะไรจะดูทำไมอ่ะ โอ๊ตอาร์ตพี่สงสัยจะดูไอ้สีชัดไม่ชัดไอ้พวกเนี้ยดูทำไมผมกำลังจะบอกแบบนี้ถ้ารถมันวิ่งเยอะห้องเครื่องมันร้อนสีพวกเนี้ยเขาจะซีดแต่อันเนี้ยเขาวิ่งไม่เยอะวิ่งสมเหตุสมผล ก็รอยซีดก็ยังคง รอยพวกนี้ยังชัดเจนอยู่นะครับห้องเครื่องสวยอยู่ในสภาพเรียบร้อยแบบนี้ทั้งหมดไม่มีน้ำมันซึมใดๆทั้งสิ้นโอ้ยแบตเตอรี่ทีมงาน เพิ่งเปลี่ยนวันที่17เดือน12ปี67ไม่ต้องกลัวแบตเสื่อมใดๆทั้งสิ้นรถสวยอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ทั้งหมด รถมีชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมผมรับซื้อคืน
คู่มือครบ รถเข้าศูนย์ทุกระยะ วันที่ส่งมอบวันที่14มกราคมปี65คันนี้รถปี2021ลูกค้ารับรถปี2022จดทะเบียน2022 Minor Change ตัวสุดท้ายวนซ้ายดีกว่านะครับวนซ้ายดีกว่าเดี๋ยวจะได้ดูว่ามันแตกต่างจากตัวก่อน Minor Change ยังไง
ล้อแม็กเลยอันดับแรกโจ๊ะโจ๊ะเลยผมบอกล้อแม็กนะแต่ให้ดูขนาดสายยางก่อนแต่ไม่ต้องให้ดูปีเพราะยางปีอย่างนี้ผมไม่ให้ลูกค้าอยู่แล้ว แต่แม่งดอกมีนะ ดอกมีแต่ให้ไหม
เออว่ะ ให้ใหม่
ไม่ให้ไหมไม่ยาก2 3 5 60 18เป็นยางขอบ18ล้อแม็กสวยไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้น
ตัวนี้เป็น Minor Change นะตัว Minor Change เริ่มตั้งแต่ปี 2020 ปลายปี 20 21 22 คันนี้รถออกปี 22 ต้นปีผมให้ยางใหม่ปี 2024 ไปเลยนะครับรถเข้าศูนย์เพิ่งเข้าศูนย์มาตอน 88,000 กิโลตอนนี้ 89,000 กิโลก็ปล่อยไว้นะมันไม่ต้องเปลี่ยน แม็กไม่มีรอยเอายางใหม่
แม็กสวย ใช่ครับ
เลนวอชเรียบร้อยการมองด้านข้างแก้มซ้ายเดิมประตูหน้าซ้ายเดิมประตูหลังซ้ายเดิมสะโพกหลังซ้ายเดิม
ไม่มีรอยแผลสดใดๆทั้งสิ้น
คันนี้ติดบันไดข้างเพิ่ม
โอ้
ก็ ก็ให้สวยแหละแต่ถามว่าใช้งานดีไหมก็มันก็ไม่ค่อยได้เหยียบเท่าไหร่
Honda Lane Watch ก็ราคานี้ผมไม่ได้บวกไง
ถูก
ก็ 939,000 ผมก็ไม่ได้บวกราคาเพิ่มก็ให้ไปมันมีมาก็ให้ไปไม่ได้บวกราคาก็เอาไป
บันไดอ่ะถ้าติดที่ศูนย์ประมาณ 25,000
Honda Lane Watch มีครบ คือคันนี้นะ CRV ปี 2022 ท็อปที่สุดไม่มีท็อปไปกว่านี้แล้ว 2.4 EL นี่แหละชัดเจนแผงข้างอยู่ในสภาพเรียบร้อยลายไม้สวยๆแบบนี้เบาะไฟฟ้าคู่หน้า
ถูก
wireless charge โทรศัพท์แล้วคอนโซลสวยทั้งหมดนะคะโอ้โหนี่ สลูปแบบนี้นะ939ผ่อน 15,000 ที่บงที่บางแดดมีครบจะซื้อเงินสดก็ได้มัดจำ 30,000 ส่วนที่เหลือรับหน้าบ้านท่ามรับอีก 909,000 หน้าบ้าน
ประตูหลังซ้ายของ CRV นะครับคันนี้เป็นฟิล์มเคลือบแก้วมาอ๋อนี่ไง
ครับ
ฟิล์มเซรามิกนะครับเทคนิคฟิล์มเซรามิกเรียบร้อยฟิล์มไม่ต้องเปลี่ยนประตู CRV คอนเซ็ปต์เดิมเลยเปิดได้กว้างนั่งสบายที่วางแก้วครบชัดเจนพอเป็นตัว EL ตัวท็อปเนี่ยตรงนี้จะเป็นลายไม้มี tweeter มีแอร์หลัง มีที่เสียบยูทูบบลูทูธนะครับที่เสียบไฟ ตัวท็อปตัวสุดท้ายจะมี panoramic glass roof คันนี้พอมันเป็น7ที่นั่งปั๊บ เนี่ย เบาะมันจะเลื่อนได้
ครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เขาไปนั่งหลัง
นี่คืออันนี้นะเลื่อนอย่างนี้ได้นะ เนี่ยเบาะเลื่อนได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลาจะนั่งก็ นั่งอย่างนี้
เข้าไปได้เลย
นั่งได้เด็กๆนั่งได้นะครับแต่ผู้ใหญ่อาจจะอึดอัดหน่อยแต่ก็นั่งได้ไม่มีปัญหา
ก็ถือว่านั่งได้อะ ก็ถือว่านั่งได้แต่ถามว่า perfect ไหมมันก็คงไม่ perfect เท่ากระเบาะหน้ากระเบาะแถวสอง ลำตัวไม่มีริ้วรอยแรงสิ้นอ่ะผมให้ยางใหม่4เส้นฝาท้ายเรียบร้อยป้ายทะเบียนเดี๋ยวถอดออกเป็นชุดกราฟิกอยู่แล้วลงไว้เลย CRV All Wheel i-Tech นะครับขอยุบาดูฝาท้ายหน่อยฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าคีบหูฉลาม คีบหูฉลามเหรอวะ
คีบปลาฉลาม
คีบเขาเรียกอะไรนะคีบอะไร
คีบฉลาม
คีบฉลามนะไม่ใช่หูฉลามนะ
ดีๆผมชอบตรงนี้ดูนี้ก่อน แอร์ คือเขาใส่ใจในรายละเอียดนะเบาะ7ที่นั่งก็ต้องเป็นแอร์7ที่นั่งนะไม่ใช่ว่าเอาตัว5ที่นั่งแล้วมาทำใส่เบาะเฉยๆไม่ใช่พอมันเป็น7ที่นั่ง CRV ตัว5ที่นั่งเบาะจะเลื่อนเดินเบาะแถวกลางจะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังไม่ได้ แต่ถ้าพอเป็น7ที่นั่งปั๊บ เบาะมันจะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังให้ มันจะมีแอร์หลังคาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มีแล้วไม่ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีถ้า4คนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าวันไหนเป็น6คนขึ้นมาทันทีแล้วอยากจะไปคันเดียวคันนี้ก็นั่งได้
ก็ไปได้ อ่ะไหนถ้าไม่ไปแล้วอยากจะเป็นพับเบาะพับยังโอ้โห
แล้วดู นี่มันเอ้ยมันพับดีเว้ย
มันพับดีไม่ใช่เพราะว่ามันมีตัวหนุนรอง แต่ถ้ามันไม่มีตัวหนุนรองอ่ะมันจะเป็นพับ ก็
เท่ากับว่าอันนี้ก็ใหญ่นะ
ก็
ก็เอางี้ดีกว่า
ดีไซน์ท็อปสุด
มันก็เหมือนตัว5ที่นั่งแหละ
ครับ
ถ้าเราไม่ใช้อ่ะเราก็พับไปมันก็วางของเข้าตัว5ที่นั่งเลย
มันก็ลงไป
เพราะว่ามันก็ระนาบเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับก็คือ
เฮ้ยชอบอันนี้
ที่วางแก้ว
ที่วางแก้วนะ แผงข้างฝั่งขวาแผงข้างฝั่งซ้ายไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้น
แอร์
แอร์3ตอน
แล้วก็มีที่
ที่เกี่ยว
เกี่ยวเบาะคาร์ซีทมีแอร์แบ็คให้เรียบร้อย
แม่ ชอบซันรูฟมันชอบซันรูฟใสๆ
แล้วก็หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ
ไม่มีแกะไม่มีขยับนะ
ตามสไตล์โอ๊ตอาร์ตอยู่แล้วนะครับ 939,000 บาทเบาะไฟฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงาน 2.4 EL ตัวท็อปสุดรถใหม่ป้ายแดง 1,500,000 กว่าบาทปัจจุบันเหลือ 939 ประหยัดไป 600,000 ผมฟรีประกันภัยประเภทหนึ่งให้ผมฟรีค่าจัดค่าโอนให้ผมฟรียางใหม่ให้4 เส้น
ครับ
ผมเติมน้ำมันให้เต็มถังผมมีเจ้าหน้าที่บริการไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านส่งฟรีโดยรถสไลด์ทั่วประเทศ
ซื้อจากไฟแนนซ์มาจำ 2,000 วันเอารถไปส่งลูกค้าจะดาวเพิ่มหรืออะไรไงก็มาจ่ายส่วนตรงนั้นเพิ่มไปไม่ได้ยากผมพร้อมบริการอยู่แล้วฝากเบอร์โทรหน่อยพี่โอ๊ต
094-999-1941 ครับ
เบอร์อาร์ตครับ 094-999-4919 จะโอ๊ตก็ได้จะอาร์ตก็ได้ CRV 2.4 EL ปี 2022 89,000 โลของแถมตามไลฟ์ตามรีวิวอยู่แล้วอ้าวไปดูต่อ
All wheel drive
สะโพก ประตู
ครับ
แก้มขวาไม่มีริ้วรอยแผลสดใดๆทั้งสิ้น
คันนี้ต้องเคยเคลือบแก้วมา
คันนี้เคลือบแก้มแน่นอนเขาติดฟิล์มกันรอย
ตอนนี้ เมื่อวานนี้ลูกค้า มาซื้อรถ2 คัน ได้โปรรับรถก่อนเสียงประทัดตรุษจีนแล้วนะ
จุดจีน ครับ
ซื้อเงินสดได้รับรถโปรโมชั่นคือรับรถก่อน เสียงประทัดตรุษจีนผมแถมเคลือบแก้วให้นะครับดูเบาะหนังนั่งหน่อยเป็นไง อันนี้คือนั่งเฉยๆ เดี๋ยว อันนี้คือเอละ นะครับอันนี้คือนั่งแบบ5ที่นั่งแต่ถ้าวันหนึ่งถ้านั่งจาก7ที่นั่งท่านก็สไลด์เบาะเดินหน้าไป เนี่ย ก็นั่งได้เพราะอะไรมันนั่ง7ที่นั่งมันใช้แค่ฉาบสวยไป50โล100โลไม่ต้องเอารถ2คันไปคันเดียวกันจบ ก็นั่งได้พื้นที่เฮดรูมเหลือแอร์เย็น มีแอร์ นะครับมีแอร์ให้เรียบร้อย มีแอร์ให้เรียบร้อยไฟส่องแผนที่ให้เรียบร้อยอัดลองนั่งเบาะหน้าแล้วเดินหน้าในตำแหน่งที่อัดขับให้หน่อยสิ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เอาเบาะปกติเลย
ชิวๆเลยนะชิวๆ
แบบขับปกติเลยแบบอัดขับเองเนี่ยอัดปรับเบาะขนาดไหน
ชีวิตชิวๆนี่เลย
ประมาณนี้นี่
ครับ
อัดนั่งขับผมนั่งหลังพื้นที่ตรงขาตรงเนี้ยเหลือ
ครับ
แล้วเบาะแถว3คุณลูกจะนั่งก็เอาไปนั่งเล่นกันกระโดดนี้
ไม่อยากแต่ปิดสลูปหน่อย
ปิดสลูปหน่อยหลังคา
เวลาหน้าหนาวขึ้นดอยแล้วเดี๋ยว
นี่
ไม่เอาลูกบอกเปิดสลูปหน่อยอยากเห็น
เปิดสลูปเปิดกระจก
นี่รับอากาศภายนอก
รับลมเย็นๆแบบนี้มีเฉพาะ 2.4 EL ปี 22 ปี 20 ปลายปีขึ้นมาเท่านั้นเฉพาะตัวท็อปถึงจะมีนะ
คืองี้ ข้อมูลผมอาจจะบอก detail ลายลักษณ์อักษรไม่ชัดเจนนู่นนี่นั่น option อะไรไม่รู้ว่ากดเลย Honda CR-V
2.4 EL
2.4 EL 21 22 2021 2022 เจอ
เจอแบบนี้
แล้วราคางงสงสัยว่าป้ายแดงเท่าไหร่ข้อมูลเดี๋ยวนี้ข้อมูลใน Google จริงหมดแล้ว1.5 ล้านกว่า
แต่พอเป็นมือสอง ราคาผมว่ามันมีหลายราคามีทั้งรถสวยมีทั้งรถไม่สวยมีทั้งรถวิ่งเยอะรถวิ่งไม่เยอะ
ใช่ ใช่
รถไม่สวยบอกรถสวย
ครับ
อ่ะก็มีแต่โอ๊ตอาร์ตท่านซื้อแบบการันตีแบบความสบายใจได้เลย
ครับ
ไม่สวยไม่ต้องรับรถ
ใช่ครับ
มีใบรับประกันตัวถังและเลขไมล์ให้เรียบร้อย
ครับผม
ของแถมไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า ข้างในน่านั่ง กระจกออโต้4 บาน
ครับ
Memory Seat ปรับพับไฟฟ้า Start Stop
ครับ
Honda Lane Watch
ครับ
Cruise Control
ครับ
ชาร์จแบบ Blue Wireless
ครับ
ขึ้นรถ ก็นั่งสบายปิดประตูสิ
เหมือนเก้าอี้นะ
นั่ง นะเหมือนเก้าอี้ใช่ใช่ดูดิอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ
เหมือนเก้าอี้
คันนี้พี่ผู้หญิงใช้เจ้าของเดียวเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับมีทั้งตัวซื้อตัวท็อปนี่แต่ที่อาร์ตเปิดให้ดูไปแล้วขอเปิดโชว์อีกรอบหนึ่ง นี่จะเปิดเฉพาะม่านก็ได้จะเปิด เฉพาะม่านก็ได้นะครับจะเปิดเฉพาะกระจกก็ได้นะครับหรือจะเปิดปิดกระจกเปิดม่านก็ได้ แอร์เย็นนะครับหน้าจอเป็น touch screen เรียบร้อย Honda Lane Watch ใช้งานได้นะครับติดชัดเจนดี เกียร์ถอยหลัง สวยๆนะครับภาพกล้องชัดเจน
ครับ
คันเกียร์จับถนัดมือ กระจกเป็นกระจกตัดแสงออโต้นะครับ 939,000 บาท
คือมันสบายใจนะเพราะว่าอะไรนี่ชอบตรงนี้
EL 4 Wheel
ท็อปสุดนะ
นางวาสนา
เดี๋ยวจะสงสัยว่าอะไรยังไงนะ
89,000 กิโล
เอาท็อปสุดไปใช้ที่ฝาจบ
ฟรีถ้าฟรีดาว
ครับ
ผ่อนเดือนละประมาณ 15,700 รวมประกันชีวิตก็ประมาณ 16,000 อันนี้ในกรณีฟรีดาวนะครับก็คือถ้าจะ
ครับ
ดาวก็ลดกันไปแค่นั้นเองเจ้าของมือเดียว
ครับ ครับ
ลำดับที่2มือเดียวหมายความว่าลำดับแรกซื้อจัดไฟแนนซ์
ใช่
แล้วผ่อนหมดก็เป็นลำดับที่2มือเดียวแต่ถ้าเจ้าของลำดับที่1แสดงว่าซื้อเงินสด
ครับ ซื้อสดเลย
แค่นั้นเอง
รถสวยทั้งหมดพร้อมง่ายๆเลยไม่สวยไม่ต้องรับรถแหละ
939,000 บาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันฟรีของแถมตามรายละเอียดที่ผมให้ไป ประกันภัยประเภทหนึ่งสำหรับลูกค้าซื้อจัดไฟแนนซ์ยางใหม่ให้4เส้น น้ำมันให้เต็มถังส่งฟรีถึงหน้าบ้านวันไปส่งแล้วไม่สวยเหมือนรีวิว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะพี่ปฏิเสธการรับรถอย่างเดียว
ขออนุญาตฝากเบอร์โทรครับ
เบอร์โอ๊ตนะครับ 094-999-1941 ครับ
เบอร์อาร์ตครับ 094-999-4919 จะโอ๊ตก็ได้จะอาร์ตก็ได้พร้อมบริการไม่สวยไม่ต้องรับรถ
แค่นั้นเองวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่ ครับ